ได้ครับแหม
ตีทุกวันเปล่า
อย่าว่าจะตีกลองเลยก็ตีได้
ร้านบะหมี่ก็ไปตีได้
ใช่ครับผมบะหมี่บะหมี่
ตีทุกวันเปล่า
ก็บางวันครับเพราะตีทุกวันเดี๋ยวเงินไม่พอ
อ่า
สามชา
เขาเมาใช่ไหมเขาเมาใช่ไหม
เขามาใช่ไหม มาสิ
ไม่ได้ไม่นะไม่ได้ไม่ได้มากับผม
เขาสนุก entertain entertain พ่อ
entertain ครับ
เอออันนี้กลองอ่ะร็อกนี่ตีร็อก
พ่อพ่อขยี้ผมคนเดียวพ่อเล่น
ไม่พอจะฟังทีละชิ้นเดี๋ยวทุกคนได้หมด
อ๋อทีหน้า เอางี้เอางี้เอางี้
อ่า
พ่ออยากกินผลไม้ไหม
กินผลไม้
ใช่เดี๋ยวผมลองกล่องให้ดู
บวชปีหน้าอะไรสัก
เฮ้ยเฮ้ยมาดิไอ้หนูไอ้หนูมาดิก่อนลูกไอ้ jazz เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูกินอะไรไม่ได้วันนี้กินอะไรไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ต้องไปตรวจสุขภาพ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
พ่อน่าจะไปอุบลก่อนเหรอหรือว่าไง
อะไรนะ
จะไปอุบลก่อน
อุบลพ่อโอ๊ย